หักเปาะเลยได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
โหจริงๆอุบัติเหตุในฟิตเนสเนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยมากเลยนะยกน้ำหนักที่เยอะ
ผมเห็นแบบต่างชาติแบบเต็มเลย
ๆดูเหมือนน้องเขาได้ผ่าด้วยนะ
มันมันหักใช่ไหมครับคุณหมอหักเลย
เออหักหักเลยเนี่ยเอ็กซเรย์เขาอะคือสงสัยไหมว่าบางคนทำไมกระดูกหักได้เข้าเฝือกเฉยๆแล้วบางคนได้ผ่าตัด
สงสัยครับ
มันก็จะมีหลายอย่างอย่างเช่นหักแล้วมันเคลื่อนห่างเกินไปจนกระดูกมันจะไม่ติดอย่างเงี้ยหมอเขาก็จะผ่าแบบใช้ใช้น็อตใช้สกรูยึดใช่ไหมและอีกอย่างที่จะต้องผ่าเยอะๆก็คือการแตกเข้าข้อเวลาข้อเราถ้ามันแตกเข้าข้อส่วนใหญ่มันก็จะไม่ติดเองลักษณะนี้ก็ต้องผ่าตัด
แล้วกรณีที่แบบไม่ได้ผ่าตัดล่ะครับแค่ใส่เฝือกเฉยๆแบบนี้
มันก็มันก็มีเหมือนกันอย่างเช่นเด็กๆเนี่ยโอกาสได้ใส่เฝือกเฉยๆโอกาสได้ผ่าก็น้อยกว่าผู้ใหญ่เพราะว่ากระดูกเขาจะติดดีกว่านึกออกไหมแล้วก็การหักที่มันไม่ค่อยเคลื่อนเลยระดับอยู่ใกล้ๆกันหรือว่ามันไม่ค่อยเคลื่อนอะไรออกไปมากลักษณะนี้มันก็สามารถใส่เฝือกได้
ถ้าแบบผ่าตัดมันต้องพักฟื้นนานไหมครับ
ส่วนใหญ่ถ้าไม่ผ่าตัดการใส่เฝือกก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์แล้วก็ต้องเลี่ยงการลงน้ำหนักตรงนั้นแหละแต่ว่าถ้าอันเนี้ยก็ดูเคลื่อนเยอะเหมือนกันนะก็น่าจะต้องผ่าตัดแหละแล้วก็อาจจะต้องพักประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ขึ้นไปนะอุปกรณ์ของหมอกระดูกอ่ะมันเหมือนพวกช่างไม้เลยมีน็อตมีสกรูมีเหล็กดามอะไรอย่างนั้นแหละต่อกระดูกอย่างเดียว <laughs> อ้อแล้วก็อย่าลืมนะถ้าหายแล้วก็ต้องกายภาพบำบัดควบคู่ไปด้วยเพราะว่าช่วงที่เราดามเราไม่ได้เคลื่อนไหวเราจะต้องฟื้นฟูการทำงานของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นส่วนตรงนั้นด้วยกว่าจะฟื้นได้จริงๆนะก็มีสามเดือนแหละ
อย่างต่ำนะ
ใช่พักไปเลย